สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภูมิใจนำเสนอ การดำเนินงานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ตำบลคลองวัว อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง สภาพปัญหาและความเป็นมาในการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลคลองวัว ปี 2532 นางปราณีจันทวรได้มีแนวคิดริเริ่มรวมกลุ่มสตรีชาวบ้านรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มอาชีพจักสานไม้ไผ่ โดยเน้นทำหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่และหวายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ต่อมาในปี 2544 ได้คิดค้นนำผักตบชวามาทำเครื่องจักสาน เนื่องจากไม้ไผ่และหวายเริ่มหายาก มีราคาแพงจึงหันมาใช้ผักตบชวาแทนเพราะเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในคลองบางตาแผนและในท้องถิ่นใกล้เคียง ทั้งยังเป็นการนำวัชพืชในแหล่งน้ำมาใช้ประโยชน์สร้างรายได้ไปในตัว โดยไม่ต้องเสียงบประมาณในการกำจัดวัชพืชและลดมลพิษในสิ่งแวดล้อม การจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เริ่มจากในปี 2532 ได้รวมตัวกันตั้งกลุ่มอาชีพจักสานไม้ไผ่ ทำกิจกรรมหัตถกรรมจักสานไม้ไผ่ และหวายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกและสืบทอดภูมิปัญญาของชุมชน ต่อมาเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2534 ได้จัดตั้งเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสมาชิกเริ่มแรก 14 คน และเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2548 ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน โดยปัจจุบันมีสมาชิก 65 คน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการพัฒนากลุ่มให้เข้มแข็งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ มากขึ้น ระบบจัดการองค์ความรู้ของวิสาหกิจชุมชน สมาชิกส่วนใหญ่ทำกิจกรรมหัตถกรรมจักสานควบคู่กับการทำนาทำสวน ซึ่งเป็นอาชีพหลัก กลุ่มมีการเรียนรู้และพัฒนาผลิตภัณฑ์ หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งภายในและภายนอกจังหวัดอ่างทอง ได้เข้ามาถ่ายทอดความรู้เทคนิควิธีการใหม่ๆ มีการแลกเปลี่ยนวิธีการผลิตปรับเปลี่ยนพัฒนารูปแบบให้หลากหลาย เหมาะสมต่อการใช้งานในแต่ละยุคสมัยอยู่เสมอ รวมทั้งสนับสนุนเงินทุนในการทำกิจกรรม ทั้งนี้กลุ่มได้มีการสร้างคนรุ่นใหม่มาสานต่อการดำเนินงาน รวมทั้งมีการแลกเปลี่ยน และถ่ายทอดองค์ความรู้การผลิต การออกแบบและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับกลุ่มเครือข่าย และหน่วยงานภาคีอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมของวิสาหกิจชุมชน จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ เป็นสินค้าแฮนด์เมดหัตถกรรมเครื่องจักสานผักตบชวามีรูปแบบหลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภค ชิ้นงานที่มีคุณภาพคงทนสวยงามทันสมัย ควบคู่กับการอนุรักษ์ลวดลายดั้งเดิมที่สืบต่อกันมา สินค้าที่ผลิตและจำหน่าย ได้มีการคิดค้นออกแบบและผลิตสินค้าตามคำสั่งซื้อของผู้ซื้อ ทำให้มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย และมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาเสมอ โดยมีผลิตภัณฑ์หลัก 3 ประเภทได้แก่ 1 กระเป๋าสตรีรูปแบบต่างๆ 2 ตะกร้าและกระเช้าของขวัญ 3 เก้าอี้เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน การจัดการทุนของวิสาหกิจชุมชน ปัจจุบันกลุ่มมีเงินทุนสำหรับทำกิจกรรมต่างๆจำนวน 1 ล้านบาท สมาชิกทำจักสานผักตบชวา เป็นอาชีพเสริม โดยแต่ละคนจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 2,000 ถึง 3,000 บาท โดยกลุ่มมีรายได้หลักจากกิจกรรมดังนี้ 1. จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบโดยกลุ่มเอง 2. รับผลิตสินค้าตามรูปแบบที่ผู้ซื้อกำหนด 3. เป็นแหล่งศึกษาดูงานให้แก่ผู้สนใจทั่วไป และ 4. การออกร้านจำหน่ายและแสดงสินค้าในงานต่างๆ ตลอดทั้งปี การบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน คณะกรรมการประกอบด้วย 1. นางปราณีจันทวร ประธาน 2 นางอุดมดีพลา รองประธาน 3 นายสมบัติแพร่หลาย เลขานุการ 4 นางวันเพ็ญแพร่หลาย เหรัญญิก และ 5 นางสาวทัชการก้อนใส ประชาสัมพันธ์ คณะกรรมการมีหน้าที่บริหารตรวจสอบกำกับดูแล จัดสรรผลประโยชน์ของเงินทุนและผลกำไรให้เป็นไปตามข้อตกลงของกลุ่ม รับและจัดทำทะเบียนสมาชิกสวัสดิการและบริหารจัดการงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง การจัดการทุนและการบัญชี ปัจจุบันกลุ่มมีเงินทุน 1 ล้านบาท มีการทำบัญชีถูกต้องเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้เนื่องจากบางคำสั่งซื้อที่มีปริมาณมากผู้สั่งผลิตจะขอตรวจสอบสถานะทางบัญชีของกลุ่มก่อนสั่งผลิต ซึ่งกลุ่มได้มีการนำข้อมูลบัญชีมาใช้ในการวางแผนการผลิตซื้อวัตถุดิบจัดสรรงาน และรายได้ให้แก่สมาชิก โดยจะมีการสื่อสารและเปิดเผยข้อมูลให้สมาชิกทราบอยู่เสมอ แผนการดำเนินงานเป้าหมายของวิสาหกิจชุมชนคือ 1. สมาชิกและครอบครัวมีรายได้จากอาชีพสุจริต 2. นำผักตบชวามาทำให้เกิดประโยชน์สร้างรายได้ ไม่เป็นมลพิษในสิ่งแวดล้อม 3. ส่งเสริมให้สมาชิกมีการออมเสียสละ เพื่อส่วนรวมพัฒนาตนเองให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมมีความสามัคคี และทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุข 4. อนุรักษ์และสืบสานงานหัตถกรรมด้านงานจักสานผักตบชวาให้อยู่คู่กับท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองสืบไป แผนด้านการผลิต 1 ผลิตเพื่อจำหน่ายปลีกและส่ง 2 พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้หลากหลายตรงความต้องการของตลาด 3. เชิญชวนให้คนในชุมชนเก็บผักตบชวามาตากแห้งเพื่อส่งขายเป็นวัตถุดิบให้กลุ่ม 4. รับสมัครสมาชิกกลุ่มเพิ่มขึ้น โดยเน้นคนรุ่นใหม่ 5. ใช้พยากรณ์อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพสูงสุด แผนด้านพัฒนาบรรจุภัณฑ์ มีการพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงามทันสมัย ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม แผนงานด้านการลงทุนใช้เงินทุนของกลุ่มที่มีอยู่ให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุด รวมทั้งหาแหล่งเงินทุนหมุนเวียนจากแหล่งต่างๆ แผนด้านการตลาด ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ พร้อมทั้งหาโอกาสเข้าร่วมออกร้านในงานต่างๆ ทั้งภายในจังหวัดและต่างจังหวัดตามที่หน่วยงานราชการจัดขึ้น พร้อมทั้งการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน เป็นจุดศึกษาดูงานถ่ายทอดความรู้แก่นักศึกษาและประชาชนทั่วไป การบริหารจัดการกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีการพัฒนารูปแบบและผลิตภัณฑ์ใหม่อยู่เสมอทั้งกระเป๋าตะกร้ากระเช้าของขวัญและเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้าน โดยสินค้าได้รับมาตรฐานจากหน่วยงานรับรอง เช่นมาตรฐานมพออาและรางวัลชนะเลิศในการประกวดระดับต่างๆ การกระจายรายได้สู่ชุมชน มีการจ้างงานคนในชุมชน โดยรับงานกลับไปทำที่บ้านแล้วนำมาส่งกลุ่ม รวมทั้งรับซื้อวัตถุดิบในชุมชน แผนยกระดับขยายกิจการและการเชื่อมโยงเครือข่าย 1. มีการขยายกิจการและพื้นที่การผลิตเพิ่มขึ้นอีก1แห่ง มีสมาชิก 22 ราย 2. มีการสร้างเครือข่ายการผลิตและวัตถุดิบไปยังกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานผักตบชวาหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านรี วิสาหกิจชุมชนช้างสารตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญ และวิสาหกิจชุมชนจักสานผักตบชวาตำบลชัยภูมิอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง การมีส่วนร่วมของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน สมาชิกมีการวางแผนการผลิตและแบ่งงานกันทำเพื่อให้ทันตามกำหนดส่งมอบของและรักษาคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ให้น่าเชื่อถืออยู่เสมอ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. ประชุมสมาชิกอย่างน้อยเดือนละครั้ง และประชุมบ่อยขึ้นตามคำสั่งซื้อหรือผลิต เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารแก่สมาชิกอย่างสม่ำเสมอ 2. สมาชิกมีส่วนร่วมในการจัดหาวัตถุดิบทั้งในท้องถิ่นและจากแหล่งใกล้เคียง 3. สมาชิกมีส่วนร่วมในการผลิตชิ้นงานของกลุ่ม โดยเป็นผู้ลงมือทำผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นทุกขั้นตอน 4. สมาชิกเป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายในงานต่างๆ และมีการแบ่งผลตอบแทนให้สมาชิกตามปริมาณงานที่แต่ละคนทำได้ การนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. คัดเลือกผักตบชวาจากแหล่งธรรมชาติ เลือกเฉพาะตรงกึ่งกลางกอเลือกลำต้นขนาดกลางไม่อ่อนไม่แก่ไม่อวบเกินไป เพื่อเหมาะในการนำมาจักสาน จากนั้นตัดโคนต้นและใบออกใช้เฉพาะก้านเท่านั้น 2. มีการล้างผักตบชวาด้วยสารส้มเพื่อให้ลำต้นขาว สะอาด 3. ใช้ความร้อนและแสงแดดฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียที่ติดมากับลำต้นผักตบชวา 4. อบชิ้นงานในโรงเรือนที่โปร่งแสงและมีความร้อนสูงเพื่อฆ่าเชื้ออีกครั้งก่อนส่งให้ลูกค้า นอกจากนี้ยังส่งสมาชิกเข้ารับการฝึกอบรมเสริมทักษะด้านการผลิตการออกแบบและการตลาดที่องค์กรและหน่วยงานต่างๆ จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้ผลิตผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ๆ ตามความนิยมในแต่ละช่วงเวลา ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจ มีผลกำไรต่อเนื่องทุกปี โดยมีผลกำไรสุทธิย้อนหลัง 3 ปีดังนี้ ปี 2566 ผลกำไร 71,870 บาท ปี 2567 ผลกำไร 275,815 บาท และปี 2568 ผลกำไร 115,137 บาท ปัจจุบันกลุ่มมีสมาชิก 65 คน สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นเดือนละ 2-3,000 บาท และยังมีการถ่ายทอดความรู้ และสร้างคนรุ่นใหม่ให้มาเป็นคณะกรรมการบริหาร และสืบทอดกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนต่อไป การพยากรณ์และสิ่งแวดล้อม กระบวนการผลิตและบริหารของกลุ่มไม่ทำลายพยากรณ์สิ่งแวดล้อม โดยมีการนำวัชพืชในแหล่งน้ำมาใช้ประโยชน์ โดยไม่ก่อให้เกิดมลพิษและสารพิษ ตกค้างในสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนการผลิตทุกขั้นตอนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเศษผักตบชวาที่เหลือจากการตกแต่งจะนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักบำรุงต้นไม้ในแปลงปลูกพืช การช่วยเหลือสังคมและสาธารณประโยชน์ 1. เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาเยาวชน และประชาชนทั่วไป 2. ชุมชนเข้มแข็งเนื่องจากสมาชิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสมีรายได้ให้กับครอบครัวมากขึ้นไม่ต้องไปทำงานนอกชุมชน จึงมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น 3. เป็นการนำวัชพืชในชุมชนมาแปรรูปสร้างรายได้ และ 4. มีการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และสืบสานศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านเพลงอีแซว โดยสมาชิกจะรวมตัวกันทำการแสดงในงานต่างๆ วิสาหกิจชุมชนจักสานผักตบชวา สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น พัฒนาสู่ความทันสมัยสร้างรายได้อย่างยั่งยืน